อ้าวล็อกแล้วสวย นี่ โดนไหมโดนไหมเออเรียบร้อย <laughs> ไป ลงหวันไปซะ <coughs> อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Battlefield สองพันสี่สิบสอง นะ เป็นเกมคอมพิวเตอร์แนว FPS นะครับ shooter นะท่านผู้ชมนะนี่ยิงไปแล้วฮอไปสวยโอ้โหอันนี้ผมเอาตัวเอ่อเครื่องยิงต่อต้านอากาศยานมานะท่านผู้ชมนะมันเป็น เอฟ เอ็กซ์ เอ็ม สามสิบสาม เอ เอ Missile นะท่านผู้ชมนะ เครื่องยิงเครื่องบินต่อต้านนะยิงพวกเครื่องบินรบแล้วก็เครื่องบินต่อต้านครับ นี่ไป โอ้ มันยิง flare gun พอดีนะคนดูนะที่จริงมันล็อกแล้วนะครับแต่มัน flare gun มันนั่นได้นะครับ
Alpha objectives under control. Sector secure.
Alpha you control โอ้แถวนี้แม่งฝั่งพวกคนเต็มเลยว่ะคนดู
The initiative is ours. We've secured more sectors than them.
ดูดิ ยิงสาดไปให้หน่อย อ๋อโอ้นี่ ล็อกได้ไหม ให้มันบินเข้าน่านฟ้าเราก่อนนะมันจะเป็นสีเหลืองแล้วก็ล็อกเป็นสีแดงนะครับนี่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 แท็กละแท็กละ สวยสวยสวย แม่งไม่ถึงว่าคนดู อุ้ย อ้าวล็อกแล้วสวย นี่ โดนไหมโดนไหมเออเรียบร้อย <laughs> ไป ลงหวันไปซะ <coughs> อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง มันบินอยู่หลังเขาอะ ตรงนี้มันมีตัวยิงนะครับท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นผมต้องระวังนะนี่ อ้าว นี่นี่ครับไป อุ้ย no ammo แล้วว่ะกระสุนหมดคนดู กลับไปหาเก็บกระสุนก่อนนะ มาว่ามาว่าเฮ้ย
Sector Charlie under Russian control.
กระสุนกระสุนอยู่ไหนนะนี่ไงกระสุนร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ปั๊บ สวย
Can't let them keep all those sectors.
มีสายลูกเดียวเองเหรอ
Prepare to counterattack.
ยังไงลูกเดียวลูกเดียวก็โอเคละ อืมโดนกูเดี๋ยวมานึง กูเป็นของจริงกูเป็นของแท้แน่นอนครับคุณดูนะผมจะมาล่าไอ้พวกเครื่องบินพวกนี้กันนะ นี่ไงนี่ไง โอ้เรียบร้อย <laughs> ไม่ต้องขึ้นครับถ้าเราคุมน่านฟ้าได้ก็โอเคนะ เงินนู้นไกลไป เอาวะ นี่มาละ ไป โอ้มันยิงมันมี flare ว่ะคนดู เฮ้ยตรงนี้แม่งโดนยึดป่ะ ตรงนี้โดนยึดคนดูมันมีมันมีคนอยู่แถวนี้ยังไงไง อุ้ยไอ้ห่าเอ้ย โว้ ใครจะไปจัดการจัดการมึงได้ มาดิ เฮ้ย ไอ้เก็บกระสุนมันอยู่ตรงไหนนะทำไมมันไม่มีที่เก็บกระสุนให้ผมเลยวะคนดู เนี่ยผมอุตส่าห์จะเอา missile ไปรัวๆมันซะหน่อย ใครรู้บอกทีนะคนดูผมไม่ได้เล่นนานมาผมลืมไปนู่นละ เนี่ยเนี่ย เออ อืมทำกูมีเครื่อง มีนั่นนะเรียบร้อยไปแล้ว กระโดดอะไรวะสไลด์ยังไงวะอ๋อกด ซี ซี สองครั้ง เฮ้ย มุมนี้โคตรเดือด สวยเก็บกระสุนหน่อย ตั้งป้อมยิงก่อนเอ้ยผมไม่มี กระสุนนะนี่ถ้ามีกระสุนนี่ได้แล้วไปเก็บจากไหนเนาะกระสุนนี่เนาะ อ๋อจากคนเท่านั้นเหรอ เออ ตายก็ดีเหมือนกันเราจะ เราจะได้เปลี่ยน <coughs> เอาไอ้ลงมา
Total resources left at fifty percent.
<coughs> เอาไอ้ตัว มีต่อต้านอากาศยานเนี่ยเราจะตัวต่อต้านลงมายิงนะครับท่านผู้ชมนะ โซนไหนโซนไหน โซนนี้เลยใช่ไหม เย้ นั่นไง เออ โดนโดนกูว่าโดน รอยิงรอยิงรอยิง แม่งบินโฉบไปโฉบมาคนดูแถวนี้เครื่องบินฮะ นั่นไงนั่นไง มีสองลำใช่ไหม ไม่รู้ลำนี้มันจะบินด้านไหนเนี่ย อันนี้ก็ไม่ถึง ไอเนี้ยตัวดีเลย ผมต้องเล็งมันก่อน เออ แบมโดนอยู่โดนอยู่ ล่วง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  อ้าวโห อืมแม่ง มัน unlock ผมพอดี เออโหลดไหม มึงโดนบอกเลยนี่เนี่ย เฮ้ย มันมีมันมีมันมีตัวอยู่แถวนี้คนดู ใครแม่งเอาตัวมาถล่มวะ สวย เฮ้ย โอ้ย มันลงมายึดเพื่อนบ้ากะ เอ้ผมยิงฮอมันลงไป ผมพยายามที่จะแบบว่าจะเคลียร์ให้ให้ไวนะทุกผู้ชมนะ deploy ครับลงแถวนี้ เดี๋ยว ลงปืนยิงต่อต้านแป๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหเต็มเลยแถวนี้ สวย ว้าโดน takedown แม่งเอ้ยเออ มันมากับเงามันมากับเงา ว่าได้อีก ลงไม่ได้นะ ผมพยายามดูนะวิถีเครื่องบินก่อน อ้าวกูบอกเลย มึงโดนแน่ๆแหละ ยิง โคตรตึง ล่วงไหมล่วงไหม ต้องมีสักลำแล้วนะคุณดูนะ นี่ไอ้ลำนี้ ล็อกก่อนเลย ล็อกออน ปั๊บ เล็งไม่ถึงนะคนดูเนี่ยนี่ ผมพยายามจะหาดูนะครับว่ามันบินตรงไหนบ้าง เออันนี้ ลำหนึ่ง เจ็ดร้อยเมตร มึงโดนกูแน่ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันยิงมันยิงมันยิง flare ไปแล้วมันยิง flare ไปแล้ว มันเข้ามาใกล้เราเราได้เลยนะคนดูนะเนี่ยมันไกลเกินไป ระยะผมยิงไม่ได้นะครับว้า อุ้ยต้องรีบเกิดเลยตรงนี้ มีไส้ซึกมีไส้ซึก อู้หลายตัวเลยนะตรงนั้นน่ะคนดู เครื่องบินมันจะบินวนโฉบตรงไหนบ้างวะเดี๋ยวผมคำนวณผมดูก่อนนะ ผมไม่เห็นเครื่องบินศัตรูเลยอ่ะ นี่ไงมาแล้วหนึ่ง นี่โอเค ยังชอบบินกันอยู่แถวนี้ด้วย
Has fallen to the enemy.
อ่าฮะ ที่ไหนนะนี่ไงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย
More sectors than we do.
หนึ่ง ลำ
Counterattack immediately.
นี่ นี่เนี่ยไป สวยโคตรตึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยหอ ได้ได้ได้อันนี้มันคู่ปั๊บผมนะครับ อืมทุ่มสุดตัวเพื่อเลือดหยดเดียวอย่างนั้นเหรอ แกกับฉันน่ะ ต่างกันที่ปืน กูบอกเลย รอเลย นี่ไง นี่ มันจะมีกี่นัดเอา จะรอดู มึงจะมีกี่นัดเอากูรอดู เอ อ
Sector Bravo has been secured.
เออ เอามาเยอะๆเออ เอาดิเอาดิเริ่มละเริ่มเริ่มเริ่มปีเริ่มปีคนดู ลงแล้วมันทิ้งมันทิ้งมันทิ้งฮอมันทิ้งฮอ อุ้ยแต่นี่มีคนนะนี่ สวย สวย สิบสองครับ ผมก็ไม่ใช่กระโปงกระโปงดอกบอกเลย ลง ตรงนี้ลงไม่ได้นะครับคนดูผมเล็งก่อนว่าจะมีฮอตรงไหนอีก อันนี้เครื่องบินรบนะฮะ มีกี่ลำวะ เย้ ต้องมีสักลำแหละที่เรายิงได้ มันไม่มีตัวลงนั่นน่ะฮอคันนั้นน่ะ
The hostiles just secured Sector Alpha.
อืม หมดแล้วกูกระสุน
We don't control enough sectors. Secure those objectives.
ไม่เป็นไรฮะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเราลืมไปเรามีปืนนี้อยู่คนดู ว้า <laughs> ไม่เงยมันมีตัวอืมอ้าวได้ผมบอกเลยนะถ้าผมมาเล่นอย่างเงี้ย ไม่มีรอดครับ เดี๋ยวเอาฮอลงเดี๋ยวลงตรงนี้เลยนี่ โอ้ สวยลิงก่อนเลย อืมไกลไป เดี๋ยวผมไปหามุมลิงดีๆก่อนนะ แม่งมุมนี้เลย ยิง โหตึง โหลดให้ไวโหลดให้ไว ยิงอุ้ยแม่งลงแม่งลงนั่นก่อน อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อ๋อเมื่อกี้ นี่ไงนี่ไง มันไม่โฉบในพื้นที่เราเลยคนดู ไหนวะเฮ้ยเครื่องบินไม่มาโฉบแถวนี้เลย เฮ้ยนั่นไง มีตัวอยู่แถวนี้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ นั่นไง อันนี้กำลังบินมาเลย โอ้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 กูเกือบตายแม่งเลย หลบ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 เพื่อน ไหนวะ มันไป <laughs> มันไปไหนว้า โดนสไนใครวะ โอ้ตกตึกเลย บ้ากะ โอ้มันเยอะอยู่นะนี่คนดูแถวนี้ ลงก่อนลงก่อน ผมแม่งหาจังหวะหามุมไม่เจอเลย บ้าดิมึงเรียกรถถังมาตรงนั้นได้ไง <laughs> กูจะตายเอาเนี่ย กดอะไรใช้ยาวะ เฮ้ยมันมีตัวขึ้นมาแล้วนี่คนดู มีตัวขึ้นมา สวยสวยแตกแตก โอ้ เฮ้ย โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Battlefield สองพันสี่สิบสอง นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ เปอร์เซ็นต์ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย